สวัสดีจ้ามื้อนี้จินสิพามาเบิ่งบ่อปลาหลังบ้าน จินลงมาข้างล่างแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจินสิถ่ายเบิ่งอุ้ยลมยางแฮงเลยบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง จินมาถ่ายยามมื้อแลงเนี่ยหกโมงแล้ว นู่มันจะเป็นแบบนี้แหละจ้า เนี่ยข้างล่าง นี่ตึกที่จินอยู่นะจ๊ะเนาะนี่ จินอยู่ตึกนี่จ้าเนี่ย <laughs> นี่กำแพงบ้านนึกถนนทางด่วนบางนาตราด เดี๋ยวจินสิพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ อู้ผักบุ้งคือหลายแท้ นี่แหละข้างนอกข้างล่างเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นู่น อุ้ยบรรยากาศดีดี ลมพัดเย็นดี เดี๋ยวจินสิถ่ายเบิ่ง <laughs> นู่นนะตรงนู้น มันลงมาข้างล่างมันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะลมแห้งแห้ง พูนะ โอ้โหเดี๋ยวจินสิพายางเบิ่ง พี่น้องถ้ามันบ่ได้ยินเสียงก็อย่าว่าจินลมมันแห้งที่สุดเลยบรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องจินสิมานั่งกิน ตรงนี้ให้กันนะ นู่นอันนี้บ้านหลังที่จินทายข้างเทิงเนาะ นู่นหลังสีฟ้าๆนั่นแหละ โอ้ ก็มีรถแล่นเบิดมือเบิดคืนนี่แหละจินสิ ไป โอ้ผักบุ้ง ผักบุ้ง กุ้งนาง โอ้ติด มีเครื่องบินด้วย <laughs> ติด ไปอีกบ่ไกลก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วจ้านี่ นี่จ้า เนี่ยย่างมากก็สิเป็น กำแพงบ้านจินอยู่นะจ๊ะนี่นี่ นี่แหละข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นกำแพงบ้าน นี่ไง นี่ถ้าถ่ายมุมข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มันจะติดทางด่วน มองเห็นอยู่ไกลๆนู่นนั่นแหละ เนี่ยบรรยากาศยามเย็นจ้า อุ้ยบรรยากาศอย่างดีเลยน่านั่งอ่ะตรงเนี้ย นะ เสียงนกจิบเจ็บจิบเจ็บ นี่แหละจ้าจินกะจะมาถ่ายเบิ่ง ตรงนี้แหละที่มีปลาขึ้นหลายๆแต่จินสิถ่ายเบิ่ง เนี่ย ปลามันสิขึ้นตรงนี้แหละเดี๋ยวจินมีคลิปอยู่เดี๋ยวจินสิให้เบิ่งเนี่ย นี่แหละมุมนี่แหละมันขึ้นอย่างหลายเลย โอ้ไกลมาก นู่นนะ เสียงรถดังมากนี่แหละเวลาจินนั่งกินข้าวเสียงรถติดถนนเลย เดี๋ยวจินจะให้เบิ่งนี่ตึกที่จินอยู่เนาะ เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องตึกที่จินอยู่เดี๋ยวจินจะให้เบิ่ง นี่ตึกสีครีมนี่นี่นี่ตึกนี้ตึกห้าชั้นนี่จินอยู่ตึกนี้จ้านี่แหละ นี่ก็เป็นกำแพงบ้านเนาะให้มันติดเลยมันติด บ้านเลยนี่จ้ะ อืม โอ้โห นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเนี่ยจินย่างมาตั้ง เนี่ยหลังโรงงานนี่มีหลังโรงงาน ไปนู่นก็เป็นบ่อปลาอีกด้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปนู่นก็ติดทางด่วนจินย่างมาตรงนี้เนาะ นี่ เป็นบ่อปลา นี่ตึกที่จินอยู่นี่ไงมองเห็นชัดบ่พี่น้อง ตึกห้าชั้นนี่แหละนี่ <laughs> มันจะอันนี้แสงแดดหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ตึกที่จินอยู่ห้าชั้นนี่จ้ะมีกำแพง นี่ไงตึกนี่แหละ มันติด หลังบ้านจินเลยเนี่ย หลังบ้านเจ้านายที่จินอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่เลยผักบุ้งกุ้งนางเยอะแยะเลย นี่แหละจ้านี่ จินจะมาอัปเดตว่าจินอยู่จังใดแบบใดติดบ่อปลานี่แหละค่ะนี่นี่อันนี้จินถ่ายแบบว่าข้างล่างเนาะ บางทีจินถ่ายมุมสูงก็มีที่พี่น้องเห็นละจ้าเนี่ยเนาะ ลมแห้งแห้ง ถ้ามันดังเอือคือลมบรรยากาศยามแลงอย่างดีเลยพี่น้อง นี่ สุดยอดตลาดกิ่งแก้วนู่นติดโรงงานเลย นั่นแหละจ้าจินกับมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะจั่งใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเรียนเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เป็นแบบว่า มือใหม่หัดเฮ็ดหัดทำอิหยังบ่ดีจั่งใดมันก็บ่เข้าที่เข้าทาง ถ่ายกับตาลายมั่งอิหยังมั่งสิก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้ออันใดบ่ดีก็ บอกแล้วจินปรับปรุงแก้ไขเนาะจ้ะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยเนาะจั่งใดก็ ไปแล้วค่ะนี่ตึกที่จินอยู่ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ